สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานเลยค่ะ ถ้าเรามีเส้นอยู่แล้วนะคะ ใช้เวลาทำไม่เกิน 5 นาทีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าไม่มีเส้นก็ขึ้นอยู่กับเส้นที่เราเลือกมาใช้นะคะ อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่มีขนาดเล็กค่ะ ถ้าต้มก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เพราะเราจะไม่ได้ต้มให้มันนิ่มมากนะคะ ก็จะให้เส้นเนี่ย แข็งๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามาผัดต่อนะคะ ถ้าเป็นเส้นไซส์อื่นหรือทั่วไปนะคะ ก็จะใช้เวลาต้มตกอยู่ที่ประมาณ 7-8 นาที ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ ว่าเวลากินเนี่ยชอบให้เส้นมันนิ่มหรือว่ายังไงนะคะ ส่วนตัวชอบให้มันแบบ ไม่ได้นิ่มเละจนเกินไปนะคะ เวลากินมันจะหนึบๆนิดนึงอะค่ะ เมนูด่วนอันนี้นะคะ สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งอันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นที่ชอบของเพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มันนะคะ เวลากินแล้วแบบ มันก็จะไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่นะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็ตามแต่ใครชอบเลยค่ะ อันนี้หลักๆก็จะมีเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ พริกแห้งเอาไปแช่น้ำ แล้วก็ล้างให้สะอาดเอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวก็จะใส่ตัว มะกอกด้วย มีเบคอนอันนี้ที่ใช้จะเป็นเบคอนที่มันหนาๆมานิดนึงนะคะ เวลากินมันก็จะเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็จะมีมีทบอลนะคะ ส่วนใครอยากจะใส่กระเทียมก็ใส่นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ใบเบซิลถ้ามีมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ อันนี้ก็จะใช้ตัวใบโหระพาแทนนะคะ มีปลูกที่บ้านพอดีค่ะ ก็เลยเอามาใส่ซะหน่อยจะได้เพิ่มกลิ่นนะคะ ส่วนใครชื่นชอบอะไรอย่างอื่นมีอะไรก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ อันนี้เรามีเส้นที่ต้มแล้วก็เหลือจากทำสปาเกตตี้ครั้งก่อนนะคะ ก็เลยสามารถมาทำได้เลย ส่วนคนที่ไม่ได้มีเส้นที่ต้มเอาไว้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะ เราก็เริ่มต้มเส้นก่อนเลยค่ะ เวลาต้มเส้นนะคะ ก็เปิดน้ำให้ใส่ในหม้อนะคะ ให้เยอะนิดนึง แล้วก็เติมเกลือลงไป รอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็เอาเส้นใส่ลงไปค่ะ ทิ้งเอาไว้ตามระยะเวลาที่ซองบอกนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของ ลักษณะของเส้นที่เราจะใช้ด้วย ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วระหว่างที่รอเส้นสุกนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงของเราไว้รอเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เสร็จพอดีกันค่ะ ในส่วนของพริกแห้งนะคะ ควรจะเอามาแช่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ล้างฝุ่นหรือว่า สิ่งที่มันติดเข้ามาในพริกด้วยนะคะ ออกไปบ้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะหั่นพริกเป็นชิ้นๆค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ใครอยากจะได้แค่กลิ่นหรือว่ามี ลดความเผ็ดนิดๆก็นะคะ ก็ไม่ต้องหั่นพริกก็ได้นะคะ มันก็จะมีน้ำของพริกแห้งเนี่ยมาผสมอยู่ในกับน้ำมันตอนที่เราผัดเส้นอันนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบให้ออกรสเผ็ดหน่อยนะคะ ก็หั่นพริกได้เลยค่ะ น้ำมันที่เอามาเทเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันหมูค่ะ ก็จะเป็นตอนที่เราเอาหมู3ชั้นหรือว่าเบคอนเอามาทอดตรงกระทะก่อน ในช่วงแรกๆมันจะมีน้ำมันออกมาเยอะๆใช่ไหมคะ ส่วนเกินที่เราจะไม่ได้ใช้อะค่ะ ก็มาเทเก็บเอาไว้อยู่ในเหยือกเมื่อกี้นี้นะคะ พอจะใช้เราก็เอามาเทเท่าที่เราจะใช้ค่ะ น้ำมันหมูน้ำมันเบคอนเวลามาทอดนะคะ มีความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าแบบอาหารเนี่ยมันจะหอมแล้วก็อร่อยขึ้นมากเลยค่ะ กระทะนี้ที่ใช้นะคะจะเป็นกระทะเหล็กนะคะ คืออินจากการดู เกาหลีญี่ปุ่น YouTube ของเกาหลีญี่ปุ่นเวลาเขาทำอาหารกันนะคะ ถ้าใครตามดูด้วยเหมือนกันจะเห็นนะคะว่าส่วนใหญ่อะจะต้องมีกระทะแบบนี้อยู่ในการทำอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ดูแล้วมันก็อินนะคิดว่าเราควรจะมีด้วยนะคะ แล้วพอเอามาใช้อะค่ะ มันก็รู้สึกว่าแบบก็ดีนะคะ แล้วก็ติดใจค่ะ แล้วยิ่งถ้าเราทำการเคลือบกระทะแล้วด้วยนะคะ ของก็จะไม่ค่อยติดกระทะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้กระทะเหล็กเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่าใช้กระทะเคลือบนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้กระทะเคลือบในการทำกับข้าวเท่าไหร่ละค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปซ่อมนะคะ คือเคยทำแล้ว แล้วคลิปวิดีโอมีปัญหาคลิปในการทำเคลือบกระทะนะคะ ตอนนั้นเราทำเคลือบกระทะเอาไว้ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆนะคะ ตอนผัดนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟ อ่อนไปทางกลางๆนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเบคอนมันจะไหม้เร็วนะคะ ก็เอาเบคอนลงก่อนนะคะ เพราะว่าเบคอนเนี่ยมันจะมีน้ำมันที่ติดมานะคะ ถ้าสมมุติว่ามีน้ำมันติดออกมาเยอะ เราจะได้เทน้ำมันออกได้นะคะ หรือถ้าน้อยไปเนี่ยเราจะได้เติมเข้าไปทีหลัง ก็จะได้ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ เอาเบคอนลงเสร็จนะคะ ก็จะเอาพวกมีทบอลหรือว่าตัวอื่นๆที่เราจะใส่ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวจะใส่กระเทียมตอนท้ายๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันแบบ สุก กรอบหรือว่าแบบดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาแค่พอมีกลิ่นกระเทียมอะค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบนะคะ จะไม่ใส่กระเทียมก็ได้ แต่ส่วนตัวชอบกระเทียมอะค่ะ ก็เลยจะใส่กระเทียมด้วย แต่จะใส่ท้ายๆค่ะ เอาให้มันแค่พอมีกลิ่นนะคะ พริกค่ะ ก็คนชอบอะเนาะมันก็ใส่พริก น่ากิน กระเทียมไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ กระเทียมไม่ใส่ ผัดพอเข้ากันนะคะ ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ เดี๋ยวเส้นมันจะเละนะคะ ก็จะใส่เกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ อ๋อ ลืมไปนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวต้องใส่ตัวเบซิลด้วยนะคะ ก็จะ ใส่ไปแป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ผัดๆนิดนึงให้พอมันมีกลิ่นออกมานะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานค่ะ
ก็ลืม
ใส่นิดนึง เปิดไฟนิดนึง อย่างนี้นะ ไม่พอจริงๆ อ่ะ ไม่รู้สึกจะเป็นยังไงกันเนาะ เยอะไปป่ะเนี่ย โอ้ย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  ยังไงอะสวยไหมอะ อันนี้เป็นพาร์เมซานนะคะ ใส่ไปนิดนึง ได้อยู่นะ ค่ะ ชิมก่อนชิมชิมชิม เอามาชิม กี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย อืม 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 รสเผ็ด อืม แต่ไม่เอา เค็มๆ ก็ เกลือ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น มีทบอลค่ะ นี่ไง โอเคนะ ค่ะ บางทีเราก็อยากกินสปาเกตตี้แห้งๆมากนะคะ ผัดหมี่ ใช้ได้ งั้นไปกินก่อนดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เมนูด่วนๆค่ะ ลองเอาไปทำกันนะคะ ส่วนประกอบ ingredient ต่างๆ ก็ปรับตามที่เรามีอยู่หรือตามที่เราชอบได้เลยนะคะ กินอิ่มเรียบร้อยก็จะเตรียมไปรับเด็กที่โรงเรียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ